สวัสดีครับผมอ้นซุปเปอร์รวยนะครับ มีลูกค้าหลายคนนะครับ สอบถามกันเข้ามาว่าซุปเปอร์รวยเนี่ย ช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้ไหมนะครับ ใช้แล้วจะมีผลเสียอะไรไหมผมขอตอบตรงนี้ได้เลยนะครับว่าใช้ได้นะครับตามปกติเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะสินค้าของเรานะครับ เป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารเสริม ภายใต้ชื่อสสวัสดีซิงค์ ซึ่งเป็นชื่อใหม่และจดทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ลูกค้าที่ได้รับสินค้าไปของเรานะครับพลาสติกจะหุ้มนะครับ แล้วจะมีชื่อคำว่าซุปเปอร์รวย หลังจากแกะออกมาแล้วนะครับ จะมีชื่อคำว่าสสวัสดีซิงค์แบบนี้นะครับสสวัสดีซิงค์ ชื่อนี้นะครับเป็นชื่อที่ใช้ขึ้น ทะเบียนปุ๋ยจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ เลขที่รองเสริม 903/2563 กรมวิชาการเกษตรนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าใช้สินค้าของเราแล้วปลอดภัยแน่นอนนะครับ ใช้แล้วไม่มีผลเสียอะไรนะครับ ยิ่งใช้ก็ยิ่งดีนะฮะถ้าเคยใช้แบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้ตามปกติเลย สินค้าของเรานะครับ ไม่มีสารประกอบของสารเร่งน้ำยางนะครับ เป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารเสริมนะครับ ส่วนต้นยางด้านหลังของผมนะครับ จะเป็นต้นยางอายุ 18 ปีนะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้ ตัวนี้ ที่ผมถือนะครับสำหรับยางอายุ 18 ปีขึ้นไป แล้วก็คำถามต่อมานะครับ สินค้าของเรามีขายทางช่องทางอื่นไหมนะครับ ก็มีนะครับสำหรับตัวแทนที่รับของเราไปจัดจำหน่าย แต่ว่าในช่องทางพิเศษช่องออนไลน์อื่นของเรานี้เราไม่มีนะครับ ขอให้ลูกค้าจงโปรดระวังด้วยนะครับ ว่าของปลอมลอกเลียนแบบค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ จงระวังด้วยนะครับ สินค้าของเรานะครับ ถ้าจะเอา 100%ก็ต้องซื้อจากทางเพจเท่านั้นนะครับ เรารับประกันสินค้าแท้ทุกขวดนะครับ หากเกษตรกรท่านไหนนะครับ มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไร สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ทางเพจนะครับ จะมีน้องแอดมินคอยตอบคำถามตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ย้ำนะครับ ต้องซื้อจากทางเพจเท่านั้น ได้รับของแท้แน่นอนนะครับ เราจัดส่งของทุกวันนะครับ เราจัดส่งของทุกวัน ลูกค้าสั่งวันนี้อีก 3-5 วันได้รับสินค้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ